ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาหลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
นี่เหรอ โอ้ขึ้นดีเนี่ย
นี่
วันนี้จะไปทำอะไรกินนะลุง
ผัดน้ำมันครับน้ำมันหอย
ขแขนงเนี่ยอร่อยนะเนี่ย
ครับ
เนี่ยแขนงมันแตกขึ้นมาใหม่นะโอ้
อ้าวไม่ต้องตัดก็ได้ ใช้ใช้ดึงเอาก็ดีนะยิ้ม
โอ้ยดึงนี่แหละมีดช้า
ดึงเอาดีกว่า
เออ
นี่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 ได้ไหมครับเนี่ย
ได้ทั้งนั้นแหละที่ตัดไอ้นั่นไปแล้วอะ
ครับ ดึงกันดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้าเขาปาดเอาเนาะ
ดึงนี่ง่ายกว่า
ง่ายกว่าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมีด
นั่นแหละเก็บเต็มที่เลยครับ
ครับขอบคุณ เดี๋ยวไปแบ่งให้ย่ากินบ้างเขาชอบอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเลย
ข้างนอกนี่เขาเอามาขายกันนะเนี่ย
ครับ มันผัดน้ำมันเนาะ
ใช่
น้ำมันหอย
นั่นนะ มันออกมาทิ้งเยอะเลยนะน่ะ
มันมันคล้ายๆมันจะอยากอยากจะเป็นปีใหม่แล้วนะยิ้ม
ใช่มันจะห่อหัวใหม่ดิ
ครับ เดี๋ยวเอานิ้ว
นี่ซ้ายนี่ซ้ายมือนี่อีกอ่ะ
ขวาดิ
เออ ซ้าย
ขวาผมแต่ซ้ายคุณ
ซ้ายผม <laughs> เนี่ยโอ้โหสุดยอดแล้วนะเนี่ย
ครับ โอ้
แบ่งกันกินแบ่งกันใช้เนาะ
ครับขอบคุณครับ เผื่อย่าด้วยไปแบ่งกัน
นี่แหละไปเผื่อเหอะ เดี๋ยวมันก็แก่ทิ้งเปล่า
อ่า ถูกกระหลุดแล้วเนี่ยมันมันบิง่ายอ่ะ
อืม
เนี่ยถามนายยิ้มดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มันมีเงินทั้งมันเนาะ
เคลียร์หน่อยเดี๋ยวก็
เดี๋ยวแบ่งแบ่งสามบ้านเลยแป๋วด้วย
และเอาไปเยอะๆคิดไม่ทันละ
แล้วมาเอาไปตลาดบ้างแล้วเอาไปให้ให้คนอื่นมั้งอ่ะ พอแล้วเนี่ยนี่เต็มแล้วเนี่ย นี่ แป๋วเลยสองลูก ครับ
ตามสบายครับตามสบายขอบคุณหลายๆครับที่มาเยี่ยมยาม
ไปแล้ว ครับ ขอบคุณหลายๆนั่นไงเช่นกัน อันไหนที่ให้พรผมมาก็ยกให้ไปเลยเหมือนกันจะได้ <laughs> เอาดีหมดอะเนาะ
<laughs>
เหมือนเหมือนเราทำอะไรก็แล้วแต่ ของเราดีหมดนะยิ้ม รอเก้าก็ว่าไงป่ะ จงภูมิใจสิ่งที่ตนมี จะไปเห็นเขารวยกว่าจะไม่มีความสุขอะไรเงี้ย จะไม่สบายใจกัน รอเก้าก็บอกก่อนเอาพอเพียงใช่ปะ
ใช่
คนเขารับจ้างวันกินวันเขายังอยู่ได้อะแย่กับเราเขายังอยู่ได้นี่นี่เราไม่ได้ดูถูกใครใช่ไหมเขาเปรียบเทียบ <laughs> บางคนมีเงินมีทองทะเลาะกันทุกวันทุกวันเห็นนะ ไม่มีความสุขเลย